ลดลงมาอีก โอ้จากราคาเต็มลดไป1,000
สีขาวอยู่ไหนนะคะ อ๋อ โอเค โอเค
ว้า
มีคนบอกว่าเก็บโค้ดส่วนลด
ย
TikTok ข้างบนถูกไปอีก
จริง สีขาวน่ารักมากเลยโท
จริงโทสีขาว
กดเลย
So cute มาก ของจริงคือดูดีมา
จ
จร
ก
ริิ
งคือถ้าเธอไม่รู้จะกดสีอะไรนะเธอกดสีขาวเนี่ยเธอจะไม่ผิดหวัง
ง
คือตัวจริงมันดูแบบดูแพง ดูเป็นคุณหนูผู้ดีมากเธอ
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยมันดีจริงว่ะเนี้ย
เออ
จริงน่ารักอ่ะ
น้องรอดอ่ะจริง
ลูกคุณหนูจริงๆ
นี่ปกติตัวนี้จะโซเอานะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีของมาเติมนี่
สีอะไรสีอะไรโซเอา อ๋อสีนี้
metal
ว้ายปกติ
สีนี้โซดาว
มีมาเท่าไหร่หมดเลย วันนี้มีสต็อกให้เลยจุก
โอ้ยวันนี้มีสต็อกด้วยจ้ะเธอ
เอ อ
เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้น
พร้อมให้เธอกดเลย
คนบอกขาวสวย
พร้อมให้เธอกดเลย กดกระเป๋านะ
นี่ไงแต่สวยทุกสีนะ
นี่สุดยอดเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาหลงเข้ามาแล้วนะคะ ถือว่าหลงผิดแล้วอย่าไปไหน บอกเลยว่าวันนี้นะคะ
คนดู1,000 ค่ะ
เรามีโปรจุก